วัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันเพิ่งได้มานะครับ กับตรงนี้นะครับแมสผ้านะ อันนี้เป็นของเทศบาลนะครับเขาเอามาแจกถึงที่เลยนะครับ ก็จะได้บ้านละหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มาแกะกันดูว่าเป็นอะไรกันบ้างตืดนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะโอ้โหเป็นแมสผ้าอย่างนี้นะครับ ความจริงมันก็จะมีให้เลือกหลายสีอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้เนาะอย่าเลือกมากแล้วกันใส่ได้ก็ดีแล้วโอเคครับ ผ้าก็ จับแล้วรู้สึกเหมือนผ้าแบบเนื้อผ้าแบบเสื้อเชิ้ตนะไม่ไม่ไม่ได้เสื้อคอกลมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผ้าแบบเสื้อเชิ้ต น้องใส่ดิ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ เออเดี๋ยวก่อน โอ้ย ก็ถือว่า เอาละครับ ก็ เรียกอะไรเพื่อนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะดังนั้นก็ต้องขอบอกนะว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับคนประมาณสัก ประมาณสักต่ำกว่าสักร้อยเจ็ดสิบห้าลงมานะครับเพราะว่าร้อยคนสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมันก็จะมีความใหญ่ของใบหน้าและความใหญ่ของตัวเนาะคือมันก็จะรู้สึกว่าคับไปนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก็ของฟรีเนาะอย่าไปบ่นเขามากนะครับเดี๋ยวเทศบาลเขาด่าเอา ก็ส่วนในเรื่องของอันนี้ครับเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าเสื้อเชิ้ตแต่ว่าในเรื่องของการระบายอากาศอะ ไอ้ตัวเนี้ยสู้อย่างนี้ไม่ได้นะครับที่เป็นแบบแมสอย่างเงี้ยมันจะระบายอากาศดีกว่าคือถ้าเกิดเป็นแบบผ้าเนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ถามว่าในเรื่องของ เนี่ยครับอากาศเวลาที่เราเดินเนี่ย แมส แมสผ้าเนี่ยมันจะเอ้ยแมสแมสแบบไอ้เนี่ยมันจะแบบเนี่ยมีร่องมากกว่าดังนั้นเนี่ย ในการเดินเนี่ยหายใจตัวนี้หายใจสะดวกกว่าผ้าก็จะไม่อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับแต่ว่าก็โอเคครับของฟรีก็อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเขาให้มาป้องกันตัวเองก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เขามีอันนี้ให้ด้วยนะ นี่คู่มือนะครับการดูแลตัวเองในช่วงนี้โอเคมาอ่านกันก่อนนะว่าเทศบาลให้ความรู้เราถูกหรือเปล่านะครับโอเคอย่างแรกก็เขียนว่ายกเลิกการเดินทางไปต่างประเทศ อ๋อสายการบินเขายกเลิกแล้วครับไม่รู้จะไปไหน บางประเทศก็ไม่ให้เข้าประเทศแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับก็ไม่จำเป็นก็อย่าเดินทางไปต่างประเทศนะครับแต่สายการบินตอนนี้เขาเปิดไปไม่กี่ที่เองเนาะบางประเทศก็ไม่ค่อยรับนะครับกลับมาก็ถูกกักตัวอีกสิบสี่วันอ่ะข้อสองเขาเขียนว่าหากรู้ตัวว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงให้กักตัวเองสิบสี่วัน มันยากนะ เพราะว่า ไม่รู้ไงว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอ่ะกลุ่มเสี่ยงตอนนี้นะครับของรัฐบาลมีสองอย่างก็คือหนึ่งคุณไปประเทศต่างประเทศมากักตัวสิบสี่วันเข้าใจอย่างที่สองคือ คุณอยู่ใกล้ๆกับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่บางทีอ่ะมันจะเป็นกลุ่มเสี่ยงของกลุ่มเสี่ยงนึกออกไหมครับว่าให้มันเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็เจอกับนายกอ่ะแล้วนายกเจอกับพี่อั้นแล้วพี่อั้นไม่รู้นายกเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะยากดังนั้นนะครับสิ่งที่ทำดีสุดก็คือเว้นระยะห่างระหว่างกันนะครับโอเคมาดูข้อสามนะครับยกเลิกจัดปาร์ตี้ที่มีจำนวนคนมากๆร้อยคนขึ้นไป ขอโทษนะครับยี่สิบคนก็ถือว่ามากแล้วคือความจริงอะยกเลิกปาร์ตี้มาเลยนะครับไม่ควร โอ้โห ร้อยคน ยี่สิบคนถ้าเกิดมันใกล้ๆชิดกันอ่ะก็เกินแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คนยกเลิกปาร์ตี้เนาะอันนี้อันนี้พี่อันถือว่าเกินไปนะครับปาร์ตี้ร้อยคนเพราะว่า หน่วยงานรัฐบาลก็เมื่อก่อนตอนแรกมาห้าสิบคนก็ถือว่าเยอะนะโอ้เทศบาลเราใจดีเนาะให้ร้อยคนแต่ความจริงช่วงนี้ไม่ควรปาร์ตี้นะครับอ่ะเรามาดูข้อต่อไป คอนโดหรือชุมชนช่วยกันตั้งกรรมการควบคุมโรคโอเคอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละชุมชนนะครับว่ามีความเข้มแข็งไหม แล้วมาดูนิดนึงนะครับทำความสะอาดใช้เจลแอลกอฮอล์ดีกว่าสบู่เหลว อันนี้คุยตรงๆเนาะถามว่าเจลแอลกอฮอล์เนี่ย คือถ้าเกิดล้างเนี่ยก็ต้องล้างให้ถูกนะครับคือล้างล้างให้มันครบถ้วนนะครับคือถ้าเกิดเราทาแอลกอฮอล์เจลเนี่ยแล้วก็ถูๆแค่นี้มันก็แบบไม่ค่อยสะอาดเนาะดังนั้นเนี่ย มันเจลแอลกอฮอล์มันดีกว่าสบู่เหลวก็จริงครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือการ นะครับล้างให้ถูกด้วยนะครับให้มันทั้งหัวทั้งมือด้วย อ่ะข้อต่อไป อย่าแตกตื่นเรื่องหน้ากากคนธรรมดาใช้หน้ากากผ้าก็ได้อันนี้เรื่องจริงนะครับหลายหลายคนอาจจะไม่รู้เนาะว่า ความแตกต่างกันระหว่างสองอันนี้นะครับอันนี้สาธารณสุขเขาบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเรานะครับไม่ใช่แบบคุณหมอพยาบาลหรือว่าคนที่พบกับคนเยอะๆอย่างเช่นพวกเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือเจ้าหน้าที่เทศบาลหรือคุณตำรวจที่ออกไปพบประชาชนเยอะๆนะครับเรา ใช้แค่เป็นแบบผ้าก็พอตัวนี้ไม่จำเป็นความจำเป็นตัวนี้ถ้าเกิดสมมุตินะครับพี่ลงไปซื้อข้าวเนี่ยแป๊บเดียวในตามตลาดแป๊บเดียวเนี่ยใช้แค่นี้ก็พอ นะครับไปกลับสิบนาทีปุ๊บปุ๊บลงไปอ่ะอันนี้กันได้พอแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอคนเยอะๆจริงๆอ่ะเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ดีกว่าแต่สำหรับคนธรรมดาก็ตัวนี้พอครับอาจจะมุดคุณเดินไปซื้อของเซเว่นไปซื้อของท็อปไปซื้อของโลตัสเนี่ยหน้ากากผ้าพอแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นบุคลากรนะครับที่ต้องใช้การพบปะผู้คนเยอะๆครับตัวนี้จำเป็นมากกว่านะครับ โอเคครับต่อมาร้านอาหารควรจัดวางโต๊ะห่างกันหนึ่งเมตรสบายใจได้ครับบ้านพี่อันเดลิเวอรี่หมดแล้ว <laughs> คือ คือก็ถามเขานะครับเขาบอกว่าเออเทศบาลมาขอความร่วมมือเขาก็เออเดลิเวอรี่หมดเลยนะครับก็นั่งกินที่โต๊ะไม่ได้แล้วก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีนะครับระหว่างร้านอาหารกับเทศบาล แล้วก็ร้านอาหารตรวจอุณหภูมิลูกค้าก่อนเข้าร้าน ไม่มีสักร้านครับ ที่เห็นน่ะที่มีเครื่องตรวจเนาะอันนี้ในกรุงเทพเพื่อนไม่รู้นะครับแต่ว่าต่างจังหวัดอันนี้เรามองว่าเป็นของแพงแล้วฟุ่มเฟือยนะครับคือคนต่างจังหวัดก็เราก็ใช้ไม่ไหวอะแต่ว่าถ้าเกิดในพวกโลตัสพวกร้านค้าเงี้ยหรือพวกห้างพวกท็อปเงี้ยเขาตรวจเราเช็คเราอยู่แล้ว แล้วก็โอ้นี่นี่ข้อข้อนี้ดีข้อนี้เขาชอบข้อนี้ชอบเขียนว่าใช้ช้อนกลางของตัวเองอันนี้สำคัญนะครับคือถ้าเกิดใช้ช้อนกลางเนี่ยก็คือของตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ช้อนกลางเนี่ยที่เป็นอันรวมนะครับสมมุติว่ามีคนติดมาปุ๊บเนี่ยแล้วพี่อันมาใช้ต่อเห็นไหมครับว่าเชื้อมันก็จะติดมือพี่อันไปต่อแล้วมันก็เป็นการกระจายเรื่อยๆอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยช้อนกลางของใครของมันนะครับหรือทางที่ดีที่สุดเรากินแบบเบนโตะนะครับแบบของญี่ปุ่นอ่ะคือมันเป็นชุดของฉันเลยโต๊ะของฉันปึ๊บปึ๊บ แกงของฉัน นะครับข้าวของฉันซุปของฉันอะไรเงี้ยกินแบบญี่ปุ่นเป็นเบนโตะแล้วใช้ช้อนไข่ช้อนมันอย่างเงี้ยดีที่สุดโอเคครับอันนี้ก็คือจบนะครับกับของเทศบาลนะครับแล้วก็มีเบอร์ให้ติดต่อด้วยหมายเลขข้างล่างโอเคครับเดี๋ยวขอจบนะครับกับการ พารีวิวนะครับกับหน้ากากผ้าของเทศบาลนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงความห่วงใยนะครับผมโอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับและใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ